วิเคราะห์บอลวันนี้เข้าวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคย ก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่กันเหมือนเดิมนะครับ และก่อนที่เราจะเริ่มไปทำการวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ มาดูดีกว่าว่า 5 คู่ที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนเสียกันบ้างก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเอเวอร์ตันพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่เอเวอร์ตันนะครับจบเกมผลปรากฏว่าเอเวอร์ตันทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับพาเลซไปที่ 1-1 คู่นี้ก็เสียนะครับ คู่ต่อมาศึกลาลิกาสเปนระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับคิโรนาเฮียโจให้ต่อไปที่แอตเลติกบิลเบาจบเกมผลปรากฏว่าแอตบิลเบาก็สามารถเปิดบ้านตบคิโรนาไปที่3-2นะครับใครที่ตามคู่นี้ก็กินเต็มนะ คู่ต่อมาศึกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีการะหว่างโมเรนเซ่พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจบเกมผลปรากฏว่าสปอร์ติ้งลิสบอนก็บุกมาตบโมเรนเซ่ไปที่ 0-2 คู่นี้ก็กินเต็มเด้อ คู่ต่อมาเป็นศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกระหว่างเวเจนพบกับอาฮุดนะครับคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่เวเจนจบเกมผลปรากฏว่าเวเจนก็เปิดบ้านเสมอกับอาฮุดไปที่ 0-0 ใครที่ตามคู่นี้ก็กินเข้าครึ่งนะครับ คู่ต่อมาเบซิกตัสพบกับคอนยาสปอร์นะครับผมคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่เบซิกตัสจบเกมผลปรากฏว่าเบซิกตัสก็เปิดบ้านตบคอนยาสปอร์ไปที่ 2-0 คู่นี้ก็กินเต็มอีกแล้ว 5 คู่นะครับผมที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานสรุปก็เข้ามา 4 แล้วก็เสียไปที่ 1 คู่นะครับท่านผู้ชมครับใครที่ตามเมื่อวานได้เงินเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกเฮียโจกันได้เด้อ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ฟุตบอลของวันนี้กันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับแอตเลติโกมาดริดเตะกันที่สนามจูเซปเป้เมอัสซาเวลาตี 3ราคาบอลเปิดมาที่อินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับผมคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างละ 1 ครั้งนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน 10 นัดเนี่ยชนะมา 9 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครนะครับอินเตอร์มิลานทำเงินไปที่ 8 เกมเลยนะครับแล้วก็เสียไปที่ 2 เกมเท่านั้นถ้าดูอย่างนี้นะครับผมพวกเขาเนี่ยก็เก็บชัยชนะมา 8 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วถือว่าฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานมาดูทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดกันบ้างนะครับผม 10 นัดหลังสุดชนะมา 5 เสมอ 3 แพ้ไป 2แอตมาดริดทำเงินไปที่ 6 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านตบลาสพามัสไปที่ 5-0 ด้วยมาดูเกมในบ้านของทางด้านอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับอินเตอร์มิลานในบ้าน 9 นัดชนะมา 7 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทำเงินในบ้านไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 3 เกมจบเจ้า 1 เกมถ้าดูอย่างนี้พวกเขาเก็บชัยในบ้านติดต่อกันมา 5 นัดรวดเข้าไปแล้วส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดในฐานะทีมเยือนนะครับผม 9 นัดหลังสุดก็ชนะมา 3 เสมอ 2 แพ้ไป 4แอตมาดริดทำเงินนอกบ้านไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับเกมล่าสุดในฐานะทีมเยือนเนี่ยพวกเขาก็ออกไปโดนเซบีย่าตบมาที่1-0 ด้วยทำให้ 2 เกมแล้วนะครับที่แอตเลติโกมาดริดยังเอาชนะใครไม่ได้เลยมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมอินเตอร์มิลานเนี่ยเตรียมกลับมาใช้งานวิงแบ็กซ้ายอย่างมาเตโอดาเมียนแล้วก็ทางด้านของเฟเดริโกดิมาโกวิงแบ็กซ้ายหลังจากทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ลงเล่นในเกมถล่มซาเลนิตาน่า 4-0 นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็เตรียมลุยด้วยตัวผู้เล่นชุดเดิมในระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวางนิโคโลบาเรล่าฮาคานชันฮาโนกูและเฮนริกมาคิทยานคอยปั้นเกมร่วมกันปล่อยให้มาคัตตูรามกับโรโตโรมาร์ติเนสลงลาดตะข่ายร่วมกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดยังไม่สามารถใช้งานโจเซ่กิมิเนส โทมัสเรอมา เซซ่าอาเปริเกตา บิโตโล กาเบรียล ปาลิต้า และมาร์กอส เปาโลนะครับซึ่งพาเลทกันเยี่ยงต่อเนื่อง รวมถึงกองหน้าอย่างอัลบาโร โมราต้า นอกนั้นก็อยู่กันครบ คาดว่าแนวรุกจะส่งเมมฟิสเดปายลงล่าตะข่ายร่วมกับอองตวนกริสมัน โดยมีโรดริโกเดปอลเป็นจอมทัพตรงกลาง เก็บชัยเหนือคู่แข่งในลีกด้วยสกอร์ขาดลอยมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่อินเตอร์มิลานคงเส้นคงวากว่าหลังจากฟาดชัยต่อเนื่องมา 8 นัดทุกรายการ ส่วนแอตมาดริดเนี่ยเพิ่งจะสะกดชัยเจอเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในรอบ 4 แมตช์และก็แพ้ไปถึง 2 ครั้ง อีกทั้งฟอร์มนอกบ้านก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ เพราะสะกดชัยเจอแค่ 2 เกมจาก 10 เกมที่ผ่านมาทุกรายการและแพ้ไปถึง 5 แถมเสียเยอะถึง 13 เม็ดนะครับ ดังนั้นเลือกให้น้ำหนักไปทางงูใหญ่ซึ่งเล่นในรังได้อย่างดุดันน่าจะเบียดชนะในเลกแรกไปได้ก่อนนะครับราคาครึ่งควบลูกเนี่ยผมว่าวางบอลต่อดีที่สุดครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอินเตอร์มิลานจะบุกมาบดทางด้านแอตเลติโกมาดริดไปที่ 2-0 ครับ คู่ต่อมา PSV ไอน์โฮเฟนพบกับดอร์ทมุนด์เตะกันที่สนามฟิลิปสตาดิโอนเวลาตี 3ราคาบอลเปิดมาที่ PSV เป็นฝ่ายต่อปอมาดูสถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับผมคู่นี้เจอกันมา 1 นัดเนี่ยก็เมื่อปี 2017 นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะก็เป็นทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมที่เอาชนะ PSV ไอน์โฮเฟนไปที่1-4มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้าน PSV ไอน์โฮเฟนนะครับผมลงเล่นมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 PSV ทำเงินค่อนข้างน้อยครับทำเงินไปที่ 2 เกม แล้วก็นอกนั้นก็เสียหมดเลยนะ เกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะเฮราเคิร์ตมาที่ 2-0 นะครับทำให้ 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับที่ทางด้าน PSV ยังไม่แพ้ใครเลยทุกฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับผม 10 นัดก็ชนะมา 4 เสมอ 6 ยังไม่แพ้ใคร ดอร์ทมุนด์ทำเงินไปที่ 4 เกม แล้วก็เสียไปที่ 6 เกมนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับโวกบวกมาที่ 1-1 มาดูเกมในบ้านของทางด้าน PSV นะครับผมในบ้าน PSV 10 นัดหลังสุดชนะมา 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ในบ้านเนี่ยทำเงินไปที่ 3 เกมเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นก็เสียหมดเลยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยแพ้นะแต่ PSV ไม่ค่อยจะทำเงินเท่าไหร่นะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับผมสถิติในบ้านของ PSV ก็ค่อนข้างดีเลยนะเพราะพวกเขาไม่แพ้มาติดต่อกัน 8 เกมแล้วนะครับและก็เป็นการชนะรวดในบ้าน 4 นัดซ้อนเข้าไปแล้วนะครับส่วนทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฐานะทีมเยือนนะครับผม9 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 4 แพ้ไป 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำเงินไปที่ 4 เกม แล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับผมในฐานะทีมเยือนของดอร์ทมุนด์เขาก็ไม่แพ้นอกบ้านมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันนะครับส่วนมากหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนะครับผม PSV เจ้าถิ่นจากพรีเมียร์ดัตภายใต้การคุมบังเหียนของปีเตอร์บอสเกมลีกนั้นล่าสุดเพิ่งอัดคู่แข่งมาแบบสบายเท้ามา 2-0 นะครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมลงสนามมีข่าวดีเล็กน้อยนะครับเนื่องจากอาเมลเบล่าคอชับแบ็คขวาหายเจ็บหัวไหล่กลับมาซ้อมเรียกความฟิตกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วขณะที่เกมรุกก็ไม่มีอะไรให้ต้องห่วงนะครับพร้อมวาง3ประสานตัวเก่งอย่างโยฮันบาคาโยโกลุกเดยองและเออร์วิงโลซาโนที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้วถึง 28 ลูกรอเป็นทีเด็ดเช่นเคยส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนจากบุนเดสลีกานัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอกับคู่แข่งมาได้นะครับแต่นั้นก็ทำให้ลูกทีมของเอเดนแทชิกยังไม่แพ้ใครนับตั้งแต่เปิดปี 2024 มานั่นเองขณะที่ความพร้อมก่อนออกไปเยือนเนี่ยมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเซบาสเตียนฮันแลนะครับที่บาดเจ็บข้อเท้าในระหว่างที่ช่วยทีมชาติแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หลวงนักนะครับเนื่องจากนิคลาสฟุกจะได้ลงยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าตามเดิมส่วนจุดที่ต้องลุ้นหน่อยก็คือปีกนะครับเพราะดอนเยลมาเล่นที่เกมล่าสุดเนี่ยนั่งเป็นสำรองก็น่าจะได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคอยปั่นป่วนคู่แข่งน่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้สนุกเลยละครับเพราะชื่อชั้นและตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ห่างกันเลยแถมยังเน้นเล่นเกมรุกเหมือนกันอีกด้วยนะครับ ยังไงนัดนี้เนี่ยก็รับประกันความดุเดือดเลยละครับ โดยผมขอเลือกจั่วหัวที่ดอร์ทมุนด์ฝั่งผู้มาเยือนก่อน แม้จะมีหลุดเสมอให้เห็นไปบ้างแต่อย่างน้อยๆเสือเหลืองตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนับตั้งแต่เริ่มต้นปฏิทินใหม่นะครับ แถมผู้เล่นในแดนหน้าก็มีความหลากหลายให้เลือกใช้งานอีกด้วย มองดูแล้วเกมนี้ยังไงก็ไม่แพ้กลับออกไปนะครับ ด้าน PSV เจ้าถิ่นเองแมตช์นี้ไม่มีทางเลือกต้องเดินหน้าบุกเพื่อหวังประตู เนื่องจากจะลงเล่นในบ้านก่อน แต่ก็อย่างว่าละครับการเจอกับคู่แข่งที่ตึงมือแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าง่ายด้วยประการทั้งปวง แถมอาจจะโดนหมัดน็อกของคู่แข่งคาบ้านก็เป็นได้นะครับ เกมนี้ผมขอเลือกฟันธงไปที่บูริเซียดอร์ทมุนด์ครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์ดอร์ทมุนด์จะบุกมาเสมอกับ PSV ไอน์โฮเฟนไปที่ 1-1 คู่ต่อมาเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ดเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเวลาตี 2:30 ราคาบอลเปิดมาที่แมนซิตี้เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบ 2 มาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเจ้าบ้านแมนซิตี้ลงเตะมา 24 นัดชนะมา 16 เสมอ 5 แพ้ไป 3 ได้มา 57 เสียไป 26 มีอยู่ 53 แต้มนะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดลงเตะมา 24 นัดชนะมา 7 เสมอ 4 แพ้ไป 13 ได้มา 35 เสียไป 43 มีอยู่ 25 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 นะครับมาดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับผมคู่นี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดนะครับผมก็เป็นทางฝั่งแมนซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่านิดนึงนะโดยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปที่ 3 ครั้งแล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไปถึง 2 ครั้งเลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นแมนซิตี้ที่บุกไปตบเบรนท์ฟอร์ดถึงถิ่น1-3 มาด้วย มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านแมนซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะมา 9 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะครับแมนซิตี้ทำเงินไปถึง 7 เกมแล้วก็เสียไปที่ 3 เกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีแบบน่าเสียดายไปที่ 1-1 นะครับมาดูทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับผม 10 นัดชนะมา 2 เสมอ 2 แพ้ไป 6 เบรนท์ฟอร์ดทำเงินไปที่ 3 เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ 7 เกมเลยเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูล1-4 มานะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านแมนซิตี้นะครับผมแมนซิตี้เกมในบ้าน 10 นัดหลังสุดชนะมา 6 เสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครนะครับแมนซิตี้ในบ้านเนี่ยทำเงินไปที่ 3 เกมเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เสียไปที่ 7 เกมเลยนะครับมาดูทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดในฐานะทีมเยือนกันบ้างนะครับผม 10 นัดก็ชนะมา 2 เสมอ 2 แพ้ไป 6 เบรนท์ฟอร์ดทำเงินนอกบ้านไปที่ 3 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 6 เกมนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมแมนซิตี้จะยังไม่มีแจ็คกิลลิตแล้วก็ยาโกกอริโอกองหลังที่บาดเจ็บน่าจะต้องพักต่ออีก 2 สัปดาห์คาดว่าเป๊ปเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 นะครับเกมรุกน่าจะให้เบรโดซิลวาตัวสำรองเกมที่แล้วกับเควินเดบอยและฟิลโฟเดนที่น่าจะเบียดเจเรมี่โดกูไปนั่งสำรองเป็นตัวทำเกมด้านหลังเออร์ลิงฮาแลนด์ที่น่าจะยังได้รับโอกาสต่อไปในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแม้นัดล่าสุดจะไม่มีสกอร์นะครับทั้งที่เขาเนี่ยยิงคนเดียวถึง 9 ครั้งส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดผ่านเกมกับลิเวอร์พูลมาโดยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่น่าจะไม่มีอีธานพินนอกกองหลังที่เจ็บข้อเท้านะครับคาดว่าจะพักถึงเดือนหน้าหลังโปรแกรมทีมชาตินอกนั้นเนี่ยจะขาดผู้เล่นอย่างลิโก้เฮนรี่ปราการหลังจอสดาซิวาอารอนฮิกกี้กับบิยองเอมโบโมที่บาดเจ็บคาดว่าโทมัสแฟรงค์จะมาในระบบ 3-5-2 กองหน้าคู่จะเป็นทางด้านของอีวานโทนี่กับโยอันวิซ่าแมนซิตี้ทำได้แค่เสมอกับเชลซีในบ้านมา 1-1 ทั้งที่สร้างโอกาสได้เพียบแต่ก็ทำได้ดีที่สุดแค่ยิงตีเสมอเชลซีจากการยิงของโรดี้นาทีที่ 83 ก่อนหน้านั้นพวกเขามีโอกาสสวยๆหลายครั้งนะครับแต่ก็พลาดหมดรวมทั้งฮาแลนด์ที่ได้จังหวะสวยๆหลายครั้งทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนัดล่าสุดไปแพ้ลิเวอร์พูลแบบไม่มีสภาพ1-4 ในลีก 4 เกมหลังมีชนะได้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมฟอร์มการเล่นระยะหลังเนี่ยน่าผิดหวังอย่างมากในส่วนของเกมรับก็ดูเปราะอย่างเห็นได้ชัดนะครับนัดนี้ไปเยือนแมนซิตี้ที่ในบ้านก็ทำได้ดีเกมรุกสร้างโอกาสสวยๆได้นัดนี้น่าจะเรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้งนะครับเกมนี้ขอเลือกไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์แมนซิตี้จะเปิดบ้านตบเบรนท์ฟอร์ดไปที่ 2-0 ครับ คู่ต่อมาเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างเซาแธมป์ตันพบกับฮัลซิตี้เตะกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมเวลาตี 2:45 นาทีนะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เซาแธมป์ตันเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูก มาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันนะครับผมลงเตะไปแล้ว 13-12 นัดก็ชนะมา 20 เสมอ 7 แพ้ไป 5 ได้มา 63 เสียไป 38 มีอยู่ 67 แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 นะครับส่วนทางฝั่งฮัลซิตี้ลงเตะมา 32 นัดชนะมา 15 เสมอ 6 แพ้ไป 11ได้ 47 นะครับผมเสียไป 41 มีอยู่ 51 แต้ม ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 8 มาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมา ก็เป็นทางฝั่งเซาแธมป์ตันนะครับผมที่เอาชนะฮัลซิตี้ไปที่ 7 เกม เสมอกันไป 1 เกม แล้วก็แพ้ให้กับฮัลซิตี้ไปที่ 2 เกมนะครับ อย่างเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านเซาแธมป์ตันที่บุกไปตบฮัลซิตี้ถึงบ้าน1-2 เลย มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันลงเตะมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 7 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับทำเงินไปถึง 7 เกม เสียไปที่ 3 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็บุกไปตบทางด้านของเวสต์บรอมวิชมาที่ 0-2 ส่วนทางฝั่งฮัลซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะมา 5 เสมอ 1 แพ้ไป 4 นะครับฮัลซิตี้ทำเงินไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกม เกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปตบทางด้านของฮัดเดอร์สฟิลด์มาที่ 1-2 นะครับทำให้ 2 เกมแล้วนะที่ทางด้านฮัลซิตี้เนี่ยชนะมารวดเลยนะครับ มาดูเกมในบ้านของทางด้านเซาแธมป์ตันกันบ้างนะครับผมเซาแธมป์ตันในบ้าน 10 นัดหลังสุดก็ชนะรวดทั้ง 10 นัดเลยนะครับทำเงินไปถึง 9 เกมแล้วก็เสียไปที่เกมเดียวเท่านั้นส่วนทางฝั่งฮัลซิตี้นะครับผมในฐานะทีมเยือน 10 นัดหลังสุดชนะมา 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5ฮัลซิตี้นะครับผมทำเงินไปที่ 4 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมแต่ถ้าดูอย่างนี้นะครับผมพวกเขาเนี่ยก็เข้าวินนอกบ้านมา 3 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเซาแธมป์ตันสภาพทีมวันนี้เนี่ยพวกเขาไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรนะครับโดยตัวหลักก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอดัมอาร์มสตรองวิลเลียมสมอลบอลและไลอันเฟรเซอร์ส่วนฮัลซิตี้สภาพทีมวันนี้พวกเขาเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรเหมือนกันนะครับโดยตัวหลักอย่างฟาบิโอคาวานโยอานาซาลูรีและไทเลอร์มอร์ตันก็ยังพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดิม เจ้าถิ่นเซาแธมป์ตันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกชนะมา 4 และแพ้ไป 1 นะครับ โดยเกมลีกนั้นล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชมาได้ 2-0 ส่วนทีมเยือนฮัลซิตี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกชนะมา 4 และแพ้ 1 มาเช่นเดียวกันนะครับ โดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็บุกไปเอาชนะฮัดเดอร์สฟิลด์มาได้ 2-1 ราคาเปิดออกมาให้เซาแธมป์ตันเนี่ยเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูก แม้ว่าจะได้ลงเล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงนะครับสำหรับเซาแธมป์ตันแต่เกมนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องรับการมาเยือนของฮัลซิตี้ที่พลาดท่าแพ้มาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 เกมท้ายแถม 2 เกมนอกบ้านล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยมารวดอีกด้วยนะครับบวกกับเรทราคาที่ดูแรงไปหน่อยวันนี้ก็เลยแนะนำให้เชียร์ทีมเยือนฮัลซิตี้ดีกว่านะครับฟันธงครับจัดไปที่ฮัลซิตี้สกอร์ที่ผมคาดการณ์ฮัลซิตี้จะบุกมาเสมอกับเซาแธมป์ตันไปที่ 2-2 ครับคู่นี้มีลุ้นสกอร์สูง มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมระหว่างอิปสวิชพบกับรอตเตอร์แฮมเตะกันที่สนามพอร์ตแมนโรดเวลาตี 3ราคาบอลเปิดมาที่อิปสวิชเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง มาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอิปสวิชลงเตะมา 32 นัดชนะมา 19 เสมอ 9 แพ้ไป 4 ได้มา 61 เสียไป 41 นะครับมีอยู่ 66 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 4ส่วนทางฝั่งรอตเตอร์แฮมลงเตะมา 32 นัดชนะมา 3 เสมอ 10 แพ้ไป 19 ได้มา 26 เสียไป 60 มีอยู่ 19 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 24 เลยนะครับ มาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมา ก็เป็นทางฝั่งรอตเตอร์แฮมนะครับที่ทำได้ดีกว่ามากๆ โดยเอาชนะอิปสวิชไปที่ 6 เกม เสมอกันไป 2 เกม แล้วก็แพ้กับอิปสวิชไปที่ 2 เกมนะครับ อย่างเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็ เป็นรอตเทอร์แฮมที่เปิดบ้านเสมอกับอิฟสวิตไปที่ 2-2 มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอิฟสวิตนะครับลงเตะมา 10 นัดชนะมา 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 ทำเงินไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับอย่างเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็บุกไปตบทางด้านสวอนซีมาได้ 1-2 นั่นก็ทำให้เป็นเกมที่ 3 แล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครส่วนทางฝั่งรอตเทอร์แฮมลงเตะมา 10 นัดชนะมา 1 เสมอ 3 แพ้ไป 6 รอตเทอร์แฮมทำเงินไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านแพ้กับวัตฟอร์ดมาที่ 0-1 ทำให้ 9 เกมติดต่อกันแล้วนะครับที่รอตเทอร์แฮมยังเอาชนะใครไม่ได้เลยมาดูเกมในบ้านของทางด้านอิฟสวิตกันบ้างนะครับผมอิฟสวิตในบ้าน 9 นัดหลังสุดชนะมา 4 เสมอ 4 แพ้ไป 1 ทำเงินไปที่ 3 เกมจบเจ้า 2 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งรอตเทอร์แฮมในฐานะทีมเยือนนะครับผม 9 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเสมอ 3 แพ้ไปถึง 6 นะครับนอกบ้านเนี่ยแม้ว่าถึงจะแพ้ไม่มีการชนะเลยเนี่ยแต่พวกเขาก็ยังทำเงินได้ดีนะครับทำเงินไปถึง 4 เกมเลยนะแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนั่นเองครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเจ้าบ้านอิฟสวิตเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างยานอยโดนาเซียน จอร์จเฮิร์ตแจ็คเทเลอร์ และแบรนดอนวิลเลียม ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบประจำ 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะเป็นคีฟเฟอร์มัว ขณะที่โอมารีฮัตชินสัน คอนเนอร์แชปปิน และนาธานบรอดเฮดประสานงานกลางรุก ส่วนรอตเทอร์แฮมนะครับผมยกพลมาสู้แบบไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไร แต่อาจจะปรับทัพบางจุดจากเกมแพ้วัตฟอร์ด 0-1 ด้วยการส่งคาฟูตัวรุกชาวโปรตุเกสกลับมาเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับจอแดนฮูกิลและเจมี่ลินเซ่ โดยจะมีแซมนอมเบ้กับแอนดูลินอมโฮต้าเป็นตัวความหวังแดนหน้าเหมือนเดิมตามระบบ 4-3-3 อิฟสวิตกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจต่อเนื่องนะหลังจากชนะมาติดต่อกัน 2 เกมในลีกยิงรวมกันไปถึง 6 เม็ดเสียเป็นแค่ลูกเดียว อีกทั้งไม่แพ้ต่อหน้าแฟนบอลตัวเองมาแล้ว 13 นัดติดต่อกันนะครับ แล้วก็เข้าวินไปถึง 9 แม้ช่วงหลังเนี่ยจะหนักเสมอไปถึง 4 จาก 5 เกมที่ผ่านมาก็ตาม ขณะที่รอตเทอร์แฮมออกทะเลไปไกลนะครับ กับสถิติแพ้มา 4 นัดรวดในลีกก็บ่งบอกได้ ซ้ำก็เอาชนะใครนอกบ้านไม่ได้เลยนะครับ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา 15 เกม และแพ้ไปถึง 11 เสียไป 34 ลูก ยิงคืนได้แค่ 5 ลูกเท่านั้น ดังนั้นภาพรวมม้าขาวข่มทุกมุมนะครับ ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งเนี่ยผมว่าวางบอลต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับ สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอิปสวิชจะเปิดบ้านกดทางด้านของรอตเทอร์แฮมไปที่ 2-0 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ 5 คู่นี้เนี่ยคิดเหมือนกับเฮียโจหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ก่อนจากกันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเฮียโจบอลเต็งกันด้วยนะ เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ วันนี้เฮียโจบอลเต็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ 5 คู่เหมือนเดิมครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ